ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลล่าแอนเบต้าอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาทานขนมที่ร้านกาแฟาชื่อว่าร้านอะไรคะพี่เบลล่าเซวเมาซาเตียนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ too, You, you like to like pull me It got too hard. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forgive me.